หนึ่งความตื้นตันใจนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยและก็ได้รับการพิสูจน์สัญชาติเป็นคนที่มี เขาบอกว่าภาครัฐไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะเป็นคำพูดของฮูเซ็ง การีค่ะ หกสิบ ปีนะคะปลื้มใจได้รับสัญชาติไทยหลังเข้าร่วมโครงการของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาค นายอูเซ็ง การีหนึ่งในผู้ไร้สัญชาติมานานกว่า หกสิบ ปีอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรังจังหวัดปัตตานี ตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมนะคะ ดี เอ็น เอ ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้รับบัตรประชาชน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งสาเหตุที่ไม่ได้รับใบบัตรประชาชนนะคะเนื่องจากไม่มีเอกสารที่จะมาประกอบเป็นหลักฐานในการยืนยันตัวตนเพราะพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วโดยได้กล่าวว่าตนรู้สึกดีใจที่ได้รับบัตรประชาชนทำรับสิทธิ์ต่างๆขอขอบคุณศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ภาคส่วนที่ให้ความช่วยเหลือด้านพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เปิดเผยถึง การตรวจสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ว่าเป็นกระแสรับสั่งของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และส่วนราชการในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ เพื่อแก้ไขปัญหาบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรนะคะหรือว่าไร้สัญชาติทั้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศมาเลเซียให้ได้ ภาครัฐอย่างเท่าเทียมกันและหากมีความจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือเรื่องชีพและความเป็นอยู่ก็ นโยบายรัฐเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ขับเคลื่อนกิจกรรม ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงค่ะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศมาเลเซียก็มีประชาชนที่เข้าร่วมลงทะเบียน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน และก็ได้รับตามตัวประชาชนไปแล้วกว่า หก ไปแล้วนะ หกร้อยหกสิบสอง คนค่ะ